เบล สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็เร็ว เออไหนบอกซิวันนี้เราจะไปไหนกัน ไปไหน เราจะไปไหนกันก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าพ่อจะพาไปดู Christmas light แล้วเราก็จะไปค้างคืนกันใช่ไหมคะ ไปค้างคืนข้างนอกกันใช่ไหมลูก ใช่ไหมแม่นบ่แม่นเออแม่นแม่นนะนี่ตื่นเต้นบ่ลาตื่นเต้นวะเนี่ย โอ้โหดูหน้าคนตื่นเต้น ดูหน้าคนตื่นเต้นที่ได้ออกไปข้างนอก เดี๋ยวแม่ไปเก็บเสื้อผ้านะ เก็บเสื้อผ้าอีหลาเก็บเสื้อผ้ากันนะ พาจะไปเก็บซอยแม่บ่นี่รออยู่นี่ หืมไม่ต้องไปเก็บซอยหรอกเนาะจะกิซอยไหนลังเสีย ซอยป่วน ม่วนปะเนี่ย ใช่เหรอ
Welcome to Dad's Club. There's only a couple rules in Dad's Club, and that is no farting on Dad, no throwing up on Dad. Also, and the most important rule is no moms allowed. <laughs>
That stupid rules.
<laughs>
<laughs>
The plane almost killed us. I was in the sky.
Don't you want to take a nap, huh?
She says no, she's not tired.
Fine. Fine.
You two okay?
เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาประมาณ5:40 5:41แล้วเบิ่งมืดเชียวกำลังจะออกจากบ้านว่าจะออกจากบ้านได้ โอ้โห อีหลาเบล หายหายหายคักหายแน่เนี่ยส่งเสียงเป็นหยังลูกหืมหืมแน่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 อีหลานอนเด้อลูก เอาแล้ว เอาแล้วลูกเอ้ย ตายแล้วลูกเอ้ยหลับซะลูกหลับเด้อหลับแม่อยู่นี่ล่ะ ไปค่ะ
Have wives that would just be mad and they just ruin the whole night because of that. Honest to God.
ขออนุญาตไว้หาของกินกันก่อนเด้อจ้า อีแม่หิวแฮง
Got sun chips.
Yes.
Score. Okay.
Yeah.
Okay. Sun chips yours. There you go.
Thank you.
All right.
Thank you.
On to Oglebay.
Yes. Buckle up. Ooh.
Festival of Lights
Did you get it?
ใกล้ถึงแล้ว Finally, look at that. Welcome to ว่าจะมาถึงเด้อค่ะ ใช้เวลาโดนกว่าที่คาดการไว้หลายแฮงค่ะ ระหว่างทางนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ อีแม่เมารถจ้ะก็เลยต้องจอดแวะปั๊ม และแซนด์วิชซับเวย์ที่แม่กินอย่างอิ่มหนำไปแล้วนั่น ก็ได้พรวดพราดออกมาค่ะ โอ้ยหนอเสียดายดี ปะไปดูไฟต่อกันเลยจ้ะ Is this list gonna make me throw up again? เมื่อกี้อีแม่ถามว่า ไฟอันนี้จะเฮ็ดให้แม่ฮากแตกอีกบ่ฮึโอ้ยแม่เอ้ย เอาไปบ่รอกันเลยเว้ยเฮ้ย อีแม่หนาวค่ะ ลงจากรถปุ๊บ ก็อ้วกแตกไปอีกรอบจ้ะ เบลตื่นแล้วล่ะลูก ไป ไฟเฟยไม่ต้องดูกันแล้วค่ะ เจอร้าน gift shop ปุ๊บ อีแม่เป็นต้องแวะค่ะ Belle.
Should we get
Merry
Merry Christmas?
Christmas.
Should we get a picture with Santa with Belle?
Oh yeah. เขาก็จะมีให้ถ่ายรูปกับซานต้าฟรีด้วยนะจ๊ะ ก็เลยพาอีหลาเบลไป
Let's get you out. Get you a picture of Santa first time.
Let's go get some picture with Santa. อีแม่ก็ลุ้นค่ะว่าลูกจะฮ้องไห้บ่น้อปกตินางจะงอแงหลายค่ะยามแลง ปรากฏว่า ไปลุ้นกันค่ะ
Don't get cranky now.
It's alright. It's alright.
All right.
Here you go.
And if you want, I can hold the baby and get a single picture, then you guys can.
Yes.
Oh,
Yes, we'll do. I can do that.
You want me to sit or stand with her?
You
โอ้โอ้โอ้ร้องไหมลูก
What's her name?
Belle.
Is your shirt and everything okay?
Yep. Belle. Belle.
Belle.
What?
Hey.
Smile.
There she goes. She got it.
All right, yeah.
That's good.
Is there a phone number I can send it to you guys?
Yeah, 74. Yeah, you know your phone number?
Yeah.
Okay, tell her your phone.
330.
330.
She's just content as can be.
8 4.
Got it?
It should be sent to you in just a little bit.
Thank you.
You're welcome.
ลาเบลบ่ฮ้องจ้า เก่งจังเลยลูก Look around. We see some stuff.
อ้าวมีเสียงอ้อแอะอยู่นิดหน่อย และอีแม่ก็ต้องขออภัยในความส่ายมือถือไปมา ให้อภัยด้วยนะคะ This is cute. Oh, look at that little Santa.
I like, probably that fox there.
This one?
No, the other one.
This one?
This one I like.
This one?
Yep.
Yeah, I like this one too. ไปดูไฟกันต่ออีกจักนิดจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่า เอ้าไปดูไฟคือมีหน่อยแท้ มาเล่าให้ฟังกันจักนิดจักหน่อยค่ะ เกี่ยวกับงานนี้กันเนาะ งานเขาชื่อว่า Oglebay Festival of Lights เป็นเทศกาลจัดแสดงไฟคริสต์มาสจ้ะ มีขึ้นทุกๆปี ปีนี้ก็จัดตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกาถึง 8 มกราปีหน้าเลยเนาะ จัดที่ Wheeling West Virginia จ้า สามารถมาตอนกลางวันได้ด้วยนะ เขาก็จะมีสวนสัตว์ให้ขับรถดูสัตว์เพลินๆ ส่วนเรามาตอนกลางคืนสวนสัตว์ก็จะปิดไปแล้ว ส่วนตอนกลางคืนก็ขับรถชิลๆดูไฟคริสต์มาสที่เขาจัดแสดงขึ้นสองข้างทางเนาะ หรือว่าเราจะนั่งรถบัสทัวร์ที่ทางเขามีไว้ให้ก็ได้นะ จริงๆเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมาก แต่ว่าอีแม่ก็ไม่ได้หาข้อมูลไว้ว่ากิจกรรมที่ว่าเยอะแยะเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะว่านี่ก็เป็นปุบปับทัวร์ของเราเนาะก็ต้องขออภัยในความไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับคนที่ไม่อยากขับรถไปกลับแบบเราเนี่ยก็จองห้องพักนอนค้างคืนที่นั่นได้เลยนะ ใครที่สนใจรายละเอียดอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะจ๊ะ ไว้ปีหน้าอีแม่จะทำการบ้านดีๆ ไว้มาใหม่อีกรอบแล้วกันเนาะ ไปดูไฟกันต่อจ้า นั่งดูไปสักพักอีแม่ก็ถามพ่อๆว่า นี่เราขับช้าเกินไปหรือเปล่าเธอ พ่อๆก็เลยบอกว่า ขับเร็วมันก็หมดเร็วสิจ๊ะ อีแม่ก็เลย เออ ก็ถูกของเขาเนาะเอาละครับพี่น้องเราก็จะเริ่มงงแล้วนะครับว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวาไปทางไหนกันดีเนาะบัดเนี่ยพ่อๆก็เลยอ่ะไปขวาละกัน เห็นป้ายกันแวบๆไหมครับมันคือชื่อรีสอร์ทที่เราจะไปพักกันคืนนี้เด้อ ขับกันไปต่อได้สักแป๊บ สักพักก็จะมีเสียงอีหลาเบลเริ่มงอแงงองแงงแล้วค่ะเพราะว่าง่วงนอนปกติบ้านเราก็จะนอนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มเนาะ
Back where we started?
อ่ะตรงนี้คุ้นๆไหม คุ้นนะสิ เพราะว่าเราขับวนมาที่เดิมจ้าสรุป
It is.
พอแล้วดูไฟคืนนี้ไปเช็คอินเข้าโรงแรมกัน และทันใดนั้น
I'm sorry, man. <laughs> I couldn't get a hold of
เกิดเอียงขึ้น แก้วช็อกโกแลตของคู่ขาหกไปแล้วจ้า ไปเดินหาห้องกันจ้ะ แล้วก็เดินวนๆขึ้นชั้นสองอยู่สองสามรอบแบบเนี้ยจ้ะ ก็หาห้องไม่เจอสักที อีแม่ก็เริ่มเซ็งแล้วจ้ะ เบลลูกว่า คลิปติดผมมันจะร่วงแล้ว โอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใกล้ฮอดห้องแล้ว ย่างหาห้อง88ตลบ เออ ออกมาหมองข้างนอกไม่นี่ละ หาห้องเจอแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ยตาย ถึงห้องแล้วลูก เบล เบล <laughs> เพิ่งนึกคือห้องไห้อยู่ลูกอื happy แล้วจ้ะ happy แล้วเหรอ ถึงที่นอนแล้ว happy แล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห ถึงที่นอนแล้วคึกคัก
Did you practice your crawling exercises lately?
She just keep doing that. Just
Okay, that's right. Okay, get your knees up underneath you.
yeah. Okay.
Get your knees up. That's less than one. Whoa, whoa, whoa! Come on, dude. Cooperate, cooperate. Oh, yeah. There you go.
<laughs>
Okay. Oh, man.
Oh.
All right, do it again. Do it again.
ชิบ
Oh, yeah.
ชิบ ชิบชิบ
Now, you happy now? Hmm? Happy ลูก
You practicing riding bulls or what?
Get horse, get horse. Oh, let's see what we got from
ในระหว่างนี้อีแม่ก็จะไปเอาของที่ทางโรงแรมให้ฟรีมา มาดูซิว่ามันคืออะไร
hotel. Oh, what's this?
มันก็คือ ornament ที่เอาไปแต่งต้นคริสต์มาสนั่นเอง
Ornament? Yeah, this is nice. เดี๋ยวแม่แกะให้เบิ่งนะ Oh, this is cool.
No, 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 no.
มือน้อยๆเพิ่นนี่ก็อยู่ไม่นิ่งเลย
ไหนลูก เดี๋ยวเราเอาไปห้อยกันนะ
ลูกเอ้ย
ไปห้อยต้นคริสต์มาสกันนะแน่น่ะอันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออ๋อ แล้วนั่นนั่นนั่นว่าแม่ลูก เห็นประเด็นนะ
คว้าอะไรได้ก็จะเอาเข้าปากอย่างเดียวเลย
แล้ว
Okay. Round 5. Ready. Fight! Ba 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 ba. <laughs> Knock her out again. <laughs> KO. KO.
Oh, she's just giggling like, okay.
ดูสภาพอีแม่ <laughs> จะนอนไหมวันเนี้ยอยู่นอนยัง ฮะ <laughs> ตาสว่างแล้วเหรอ มันเขี้ยวจังเลยเนี่ยฮะ
หลังจากเล่นกับพ่อๆไปแล้วอะขอแม่ฟัดบ้าง
ชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลย โอ้ยหิวนอนแล้วโอ้ยยังค่ะ
หนูเริ่มไม่ไหวแล้วแม่จ้า ไปนอนกันเถอะ
ลา bye bye กัน bye bye good night กัน good night สำหรับคืนนี้กัน good night เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะเนาะเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ bye bye ค่ะอีหลาหิวนอนแล้ว
Good morning. <laughs> ได้ละลูกฮะ นอนหลับสบายไหมคะ นอนหลับสบายเลยนะ ไม่ใช่พ่อทำผมทรงนี้ไม่ได้ ต้องทำนะ <laughs> ที่แม่แต่งตัวอยู่ก็มีเด็กน้อยยิ้มปุยลุยปุยลุยมาเลยเบล <laughs> อ่ะซองเข้าไปกระจกนะเอออ่ะ bye bye ไปสิ ไปได้แล้วอ่ะยังไม่ไปอีก เออ ไปเถอะ
กินข้าวกันปะ
งอแงนี่จะก็เป็นอย่างเฮ้ย ไปกินข้าวกันไหม ไม่หิวข้าวแล้ว อ่ะไหนบอกไปไงว่าแต่ยืนถ่ายอยู่นั่นแหละแม่ก็โอ้
Let's go.
Alright. เย็นดีปะลูกฮะ And 2 minutes later, chill. <gasps> It's cold. It's cold.
I like water. Just sit there like this.
Yeah.
มีเรื่องเล่าก่อนจะเข้าเช็คอินจากเมื่อคืนเนี่ย ขับรถวนโรงแรมเนี่ยสองสามรอบกว่าจะหาที่เข้าไปเช็คอินได้เนี่ย สรุปก็คือเข้าไปตรงตึกนี้แหละค่ะเนี่ย
Hi, Santa.
เสียดายไม่ได้ถ่ายวิดีโอตรงข้างหน้าไว้เมื่อคืนสวยมาก ไปค่ะไปหาข้าวเช้ากินกัน เดินไปแบบไม่ได้รู้หนทางจุดมุ่งหมายหรอกค่ะว่าห้องอาหารของรีสอร์ทอยู่ทางไหน โชคดีบังเอิญมีพนักงานเดิน มาพอดีก็เลยถามแล้วกันค่ะ
Thank you.
เพิ่นเพิ่งชมว่าอีหลาเบลน่าฮัก
แม่ได้โยเกิร์ตมาหนึ่งอันนะลูก แล้วแม่จะเอาผลไม้
Oh, there's milk. อาหารเช้าก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะอีแม่ก็ได้ออมเล็ตกับ
It's cute. Yeah.
French toast มา
อาหารเช้าจ้ะ
นั่งดูพ่อกับแม่กินชิลๆแล้วก็มองคนนู้นคนนี้เออสบายใจเฉิบวิวข้างนอกก็คือดีมาก อิ่มแล้วไปกันต่อจ้ะ
น่ารักไหมลูก อันนี้ดีไหม ว้าว สวยจังเลย สวยจัง
ค่ะ เข้าร้าน gift shop อีกแล้วค่ะอีแม่ โอ้ยชอบเข้าจริงๆ แม่ชอบดูของกระจุกกระจิกน่ารักไปหมด มาดูกันซิว่าอีแม่จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
ดีน่ารักจังเลยเนี่ย The Grinch น่ารักจัง มี The Grinch ด้วยนะ
Let's see what this guy knows. Oh, not that much. A little bit.
แม่ก็ได้แก๊งนี้ละจ้าไป ทนความน่ารักของน้องๆไม่ไหว โดนตกไปแล้วจ้า มาอีลาเริ่มจะงอแงอีกแล้วจ้า ซันตาคลอสที่ห้อยๆอยู่นั่นก็เสร็จอีแม่จ้ะ
Morning. Morning.
โอ้ยมีแต่ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมด ทำยังไงดีล่ะแม่เอ้ย แม่ต้องออกไปจากจุดนี้
We're leaving. Okay? Now.
She's like good. I'm tired.
โอ้ยหิวนอนหลาย งอแง งอแงติลูก ไป บ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบาย
I leave the state. Huh?
อยาก
You already got put it in?
ไหนบอกบ๊ายบายไงอีแม่
Yep.
เอ้ย
แล้วลูกป่าเดี๋ยวกลับบ้านแล้วลูก เดี๋ยวพ่อใส่รองเท้าอยู่ลูก
หนูไม่ไหวแล้วค่ะ หนูง่วงนอน
กลับจ้ะฝนก็จิตก อ่ะได้ของนำ
ตัดภาพมาปุ๊บ ถึงบ้านปั๊บ
You push record yet? Hi guys, this is Tyson,
อ๋อ
YouTube superstar here.
ขออภัยทุกๆคนกับความติงตองของสามีฉัน ด้วย
All right, got that.
จะเป็นการเล่าเรื่องที่แบบ
All right,
อี หยังวะ
where did we go, Onrin?
What?
Where did we go?
I don't even know where we go.
<laughs>
<laughs> Where we went. Huh?
All right, we went to Wheeling.
What did you say?
Yeah, we went to Wheeling. No, wait. Yeah. Yeah, Wheeling, West Virginia. Oglebay Park to see the Christmas lights. It was fun. Yeah, fun.
Yeah.
Yeah, we got there a little late, so we were kind of all tired and cranky while we were seeing the lights.
Yeah, we got there about almost 8, right? 8 o'clock.
Yeah, we go to bed at like 7:30, so we were tired.
Yeah. Yeah. We didn't see all the lights.
No, we got lost. We ended up out of the park, had to go back around to the front booth, back through again, and then by the time we went like halfway through the lights again, we already seen those half, and then we're like, we passed where we were staying, the Wilson Lodge. And we're like, should we just go to our room? And <laughs> we're like, Onrin's like, yeah, that's fine with me. So we just went to the room. I couldn't find where to check in, so we went around the building. Wasn't wrong place again. So went round. Well, I went to the front desk and there was nobody there. So finally, I had to like just stand there for a long time, get somebody's attention. They let us check in, and then we couldn't find our room. And I was carrying a whole arm full of stuff, Onrin's hot chocolate. Opened the door, the hot chocolate jumped out of my dang hands. Whoosh, all of this dang ground.
Yeah, that's a fun part.
<laughs>
That's the fun part.
So we finally found our room and just went to bed and got up the next day, went to the gift shop, ate breakfast, which that was the best part.
Yeah.
That was included with our room, and it was really nice where we ate breakfast.
Oh, yeah, that place. Beautiful.
Yeah. Saw some deer, and then drove back home this morning.
สรุปทริปให้ฟังกันสั้นๆจ้ะ ไปดูไฟคริสต์มาสก็ดูได้ ประมาณครึ่งเดียว
What about you, Belle?
หลังจากนั้นก็เช็คอินเข้าโรงแรมจ้ะ
Huh? Did you have fun last night?
ตื่นเช้า มาก็ไปกินข้าวเช้ากันอย่างที่เห็นนั่นแหละจ้ะ
Hmm?
If you like our video, give that like button a smash. <laughs>
ความติงตองนั้น สนุกที่สุดก็คงจะเป็นส่วนของการไป gift shop ของอีแม่นั่นแหละค่ะ ตื่นตาตื่นใจกับของน่ารักกระจุกกระจิกเหลือเกิน
เบล say bye bye.
ก่อนจะลากันไปก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
Thank you everyone for watching. Bye.